สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรายการสิงนิยาย รายการที่จะพาเพื่อนๆไปพบกับนิยาย ไม่ว่าจะเป็นในประเทศต่างประเทศ ทั้งในกระแสนอกกระแสมาให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ นิยายที่จะพาเพื่อนๆมารับชมในวันนี้เนี่ยมีชื่อว่าผนึกสวรรค์สยบมารสะท้านเทพจากสำนักพิมพ์ fictionlog ขอเท้าความก่อนเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นผลงานของอาจารย์เอ่อร์เกินนะครับ ถ้าหากจะพูดถึงปรมาจารย์แต่งนิยายเนี่ยถ้าเป็นยุคก่อนก็จะต้องนึกถึงอาจารย์กิมยงนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นดาบมังกรหยก อุ้ยเสี่ยวป้อ อะไรทั้งหลายแหล่นะครับ เรียกได้เลยว่าเป็นปรมาจารย์ของนิยายจริงๆ ในยุคนี้ก็ไม่แพ้กันนะครับ ถึงขั้นมีคนเรียกว่าจักรวาลเอ่อร์เกินกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ เปิดเรื่องมาเนี่ยเป็นนักศึกษาชายหนุ่มนะครับที่ผิดหวังจากการสอบเข้าขุนนางนะครับ โดยนักศึกษาคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าเมิ่งห้าวนะครับ นักศึกษาเนี่ยได้เดินผ่านมาด้วยความผิดหวังนะครับ แล้วโดนเหตุการณ์จับพลัดจับผลูโดนศิษย์สายในของสำนักฝึกตนจับเข้าไปเป็นคนใช้นะครับ เรียกง่ายๆ ด้วยความที่พระเอกเนี่ยเฉลียวฉลาดไหวพริบดีนะครับ ก็เลยเข้าไปเป็นศิษย์สายนอกได้เต็มตัวนะครับ ก็กฎของสำนักนะครับ ถ้าเกิดว่ามีคนใช้คนไหนเนี่ยสามารถฝึกตนถึงขั้นรวบรวมลมปราณขั้นที่ 1 ได้แล้ว จะกลายเป็นศิษย์สายนอกนะครับของสำนักไปในทันทีเลย ใครที่ได้เป็นศิษย์สายนอกเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติเข้าไปหอเก็บของวิเศษนะครับ แล้วจะเลือกได้ 1 ชิ้น ซึ่งพระเอกของเราเนี่ยก็ได้กระจกทองแดงมา ที่จริงเขาไม่ได้ตั้งใจจะหยิบหรอก แต่ว่าโดนหลอกให้หยิบมานะครับ ซึ่งกระจกทองแดงเนี่ยแหละครับเป็นเรื่องพีคของเรื่องนี้ ก็คือมันสามารถ Copy อะไรก็ได้ แต่ว่าต้องใช้หินลมปราณเป็นแกน ถ้าสมมุติจะก๊อป iPhone ก็ใช้หินลมปราณ1ก้อน แล้วก็วาง iPhone ไว้บนกระจก จากนั้นกระจกมันก็จะดูดหินลมปราณเข้าไป iPhone ก็จะโผล่เป็น2เครื่อง พอนึกออกไหมครับ ด้วยทีนี้นี่เอง พระเอกมันก็เลยนำหินลมปราณมาจำนวนมาก เช่นการเปิดร้านซื้อขายนะครับ แล้วก็ ต้องบอกก่อนว่าตัวเม็ดยาหรือโอสถเนี่ยนะครับที่เอาไว้กินเพื่อฝึกตนเนี่ยมีอยู่2ประเภท ก็คือแกนสัตว์อสูร ที่หาได้จากสัตว์อสูรทั่วไปที่หลังจากล่าได้นะครับ อีกอย่างก็คือหินลมปราณนั่นเอง แล้วพระเอกเราก็เลือกที่จะกินแกนสัตว์อสูร ก็เลยทำการเปิดร้านค้าขายได้หินลมปราณมาเยอะๆ ก็ก๊อปปี้แกนอสูรกินจนพระเอกเก่งขึ้นมา ต้องบอกก่อนเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นสถานสวรรค์จริงๆนะครับ เพราะว่าไอ้ขั้นรวบรวมลมปราณเนี่ยส่วนมากจะอยู่ที่ขั้น 9 ขั้น 10 ก็จะเลื่อนกลายเป็นขั้นลมปราณพื้นฐาน แต่ว่าพระเอกของเราเนี่ยแม่งล่อไปถึงขั้น 13 เลยอะกว่าจะเลื่อนไปอีกระดับหนึ่งอะทีนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเรื่องของทันสายฟ้า ถ้าใครในโลกนี้นะครับสามารถทำอะไรที่มันขัดกฎเกณฑ์ต่อสวรรค์เนี่ยก็จะมีสายฟ้าผ่าลงมา นิยายเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นการสอนเกี่ยวกับปรัชญาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อความอดทนการฝึกฝนนะครับ และที่พีคที่สุดเลยเนี่ยก็คือปรมาจารย์เอกเทวะเจ้าสำนักที่พระเอกอยู่นะครับ ตัวนี้เนี่ยคือตัวคีย์หลักเลย แต่ มันไม่อยาก spoil นะครับก็เลยพูดได้แค่นี้ก็ยังไงก็ลองไปติดตามดูนะครับเรื่องนี้คือหนึ่งในอีกเรื่องหนึ่งในดวงใจเลยนะครับเพราะว่าอ่านจนจบแล้วก็รู้สึกว่าอาจารย์เอ่อเกินนะครับบอกได้เลยว่า วางพล็อตมาดีมากเรื่องนี้ควรค่าแก่การเก็บมากๆนะครับได้ข่าวว่า fictionlog เนี่ยได้ทำตีพิมพ์เป็นเล่มด้วยก็ถ้าใครสนใจสามารถซื้อเก็บได้นิยายเรื่องนี้จบแล้วนะครับเพื่อนๆคิดยังไงกับนิยายเรื่องนี้กันบ้างครับสามารถคอมเมนต์มาข้างใต้ได้เลยผมจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับหรือถ้าเพื่อนๆอยากให้หยิบนิยายมารีวิวเรื่องไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาได้เหมือนกันนะครับตามอ่านตามเช็คทุกคอมเมนต์นะครับผมยังไงวันนี้รายการสิงนิยายก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับ